ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบก็อยู่บ้านว่างๆนะคะ แล้วก็เกิดหิวขึ้นมาค่ะ ก็เลยได้สั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์ถ้วยร้อนแบรนด์นี้มาทานค่ะ รสที่โบสั่งก็จะเป็นรสแจ่วฮ้อนรสนี้เลยนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วของเขานะคะก็บอกว่าไม่ต้องเติมน้ำร้อนก็ร้อนได้ เอ๊ะ มันเป็นยังไง เคยกินกันหรือเปล่า ไม่ต้องเติมน้ำร้อนก็ร้อนได้ เอ๊ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ วิธีทำจะเป็นยังไง แล้วที่สำคัญนะคะ คือแบบพกพาสะดวกทำง่ายกินง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะไปข้างนอกจะไปแคมปิ้งหรือจะไปไหนนะคะ ก็สามารถพกไปแบบว่าปิกนิกอะไรแบบนี้พกไปกินได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทำยังไงตามดูกันเลย
นี่นะคะก็มีช้อนส้อมมาให้ด้วย ก็มีขั้นตอนแรกนะคะ เราก็แยกถ้วยด้านในออกมานะคะ ก็จะมีถ้วยอย่างนี้นะคะ ก็แยกออกมา อันนี้เป็นถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร นี่นะคะ ก็แกะถุงทำความร้อนออกมานะคะ เราก็ใส่เข้าไปในถ้วยนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งเดียวนะคะ นี่แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา โอ้โห เดือดพุดๆเลยอะ ก็รอประมาณ 5-10 นาทีนะคะ นี่ โอ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้คือถ้วยร้อนจริงอะไรจริงค่ะ โอ้ เดือดแบบไอขึ้นเลย อุ้ยร้อน นี่นะแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
นี่นะน้ำซุปแบบ แซ่บแซ่บมากแท้แดงนี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนนี่ คือแบบถ้าใครมีเนื้อสัตว์หรือว่ามีผักหรือว่ามีลูกชิ้นนะก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าเวลาแบบว่าไปปิกนิกหรือว่าไปแคมปิ้งนะคะ ก็พกพาสะดวกมากๆทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ คือแบบถ้วยร้อนจริงอะไรจริงอ่ะ คือเจ๋งมากอ่ะ หอมมากๆเลย หอมแจ่วฮ้อน หอมอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะ อร่อยอ่ะ อร่อย ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย